วันนี้นะคะโบพาคุณผู้ชมค่ะมาชมกันที่โครงการนี้เลยค่ะ ยูนิโอ ทาวน์ ศรีนครินทร์บางนากันค่ะ โครงการที่นี่นะคะตั้งอยู่ที่ตำบลบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ที่นี่นะคะอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าถึง 2 สายด้วยกันค่ะ และที่สำคัญเลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับโครงการแห่งนี้เงียบสงบนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้บ้านนะคะ ในโซนของศรีนครินทร์หรือว่าบางนาแนะนำโครงการนี้เลยค่ะ ด้านในโครงการนะคะมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเลยทั้งสระว่ายน้ำฟิตเนสมีคลับเฮาส์และก็ยังมีสวนสาธารณะอีกด้วยค่ะ ส่วนบริเวณโดยรอบของที่นี่นะคะ อย่างที่บอกว่าในเรื่องของการเดินทางนอกจากรถไฟฟ้าแล้ว ที่นี่นะคะยังเชื่อมต่อถนนหลายสายเดินทางได้ง่ายสะดวกสบาย อยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้านะคะ อย่าง Jas Urban ศรีนครินทร์อีกด้วยค่ะ เอาเป็นว่านะคะพูดมาเยอะขนาดนี้แล้วในบ้านเนี่ยจะน่าอยู่หรือว่าเป็นยังไง ตามโบไปชมกันดีกว่าค่ะ และนี่ก็คือบ้านหลังที่โบจะพาคุณผู้ชมมาชมกันนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะจะเป็นทาวน์โฮมขนาด 2 ชั้น อยู่บ้านเลขที่ 112/38 ค่ะ บ้านนี้นะคะคุณผู้ชมเขาจะมีขนาดพื้นที่อยู่ที่ 20.20 ตารางวาด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันดีกว่าค่ะ เข้ามาในตัวบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะที่โบจะพาคุณผู้ชมมาชมกันนะคะ บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ สามารถจอดรถยนต์ได้ถึง 2 คันเลย เพราะว่าด้านหน้าของตัวบ้านเนี่ยหน้าบ้านกว้างประมาณ 6 เมตรเลยค่ะ พื้นที่นะคะแบบเหลือๆเลยจอดรถยนต์นะคะ แล้วก็ในตัวบ้านค่ะที่เราเดินเข้ามาตรงนี้นะคะ สามารถวางโซฟาในมุมรับแขกเนี่ยเป็นแบบ 4 ที่นั่ง 3 ที่นั่งก็ได้ พื้นที่กว้างมากๆ ลึกเข้าไปค่ะคุณผู้ชมค่ะลึกเข้าไปในตัวบ้านเขาจะเป็นพื้นที่ส่วนต่อเติมนะคะ ด้านหลังของตัวบ้านเนี่ยก็จะมีต่อเติมนะคะทำหลังคาปูพื้นไว้เรียบร้อยแล้วทำเป็นครัวไทยก็ได้ค่ะ และบริเวณชั้น 1 ตรงนี้นะคะ จะมี 1 ห้องน้ำด้วยกันมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลย ทีนี้เดี๋ยวโบจะพาคุณผู้ชมขึ้นมาชมชั้น 2 นะคะ ไปดูห้องนอนกันดีกว่าค่ะ ขึ้นมาด้านบนชั้น 2 นะคะ พามาชมห้องนอนกันค่ะ ห้องนอนจะมีทั้งหมด 3 ห้อง 3 ห้องนี้นะคะคุณผู้ชมเขาจะแบ่งออกเป็นห้องนอนที่อยู่ด้านหลังของตัวบ้าน 2 ห้องจะเป็นห้องนอนขนาดเล็ก เอาไว้เป็นห้องนอนสำหรับน้องๆหนูๆก็ได้ค่ะ หรือว่าจะทำเป็นห้องทำงานก็ได้ และยังมีห้องน้ำนะคะ 1 ห้องค่ะที่เป็นห้องน้ำส่วนกลางที่ติดกับห้องนอนเลยค่ะ และปิดท้ายกันที่ห้องนอนใหญ่จะอยู่ด้านหน้าสุดของตัวบ้านเลยค่ะ ห้องนอนใหญ่นี้นะคะ มีห้องน้ำในตัวด้วย และก็ความพิเศษเลยสำหรับห้องนอนใหญ่หรือว่าบ้านหลังนี้นะคะคุณผู้ชมเขาทำหลังคาสูงค่ะทำเพดานสูงเพราะฉะนั้นแล้วบ้านดูโปร่งมากๆเลยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการยูนิโอทาวน์ศรีนครินทร์บางนา โดยเริ่มต้นจากโลตัสบางนา ขับตรงไปยังถนนบางนาตราดประมาณ 3.7 กิโลเมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยวัดคลองปลักเปรียง ขับตรงไปอีกประมาณ 2.5 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยพัฒนาชุมชน 17 ขับตรงไปอีก 900 เมตร โครงการจะอยู่ด้านซ้ายครับ
ก่อนจากกันไปใน EP นี้นะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตของแจมค่ะ ทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ของเราค่ะ และถ้าใครนะคะสนใจชมบ้านหลังนี้แล้วอยากจะเป็นเจ้าของอยากจะเข้ามาชมสถานที่จริงค่ะ ต้องนี้เลยค่ะ ดาวน์โหลดบ้านบ้านแอปพลิเคชัน ซึ่งในแอปพลิเคชันนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถเลือกชมทรัพย์ได้ทำเลที่ใช่ราคาที่ชอบ และคุณผู้ชมนะคะ ก็สามารถนัดหมายเวลาล่วงหน้าค่ะ เข้ามาชมสถานที่จริงได้ทุกโครงการในแอปพลิเคชันบ้านๆของเราเลยค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ